ชั้นเสื้อผ้าที่เป็นระเบียบระเบียบ เราก็แต่งให้มันแบบหรูหน่อยอะ
เข้ามาเราก็จะมีที่รับแขกรับลูกค้า
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านนะคะ พบกับตูนเป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคารนะคะ 18:15 น.ค่ะ เราจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ จะมาคอยอยู่เคียงข้างผู้ประกอบกิจการร้านค้านะคะ มาให้ไอเดียเด็ด ๆ ในการตกแต่งร้านของคุณให้น่าดูนะคะ แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญนะคะ เราจะมาพร้อมกับกลยุทธ์ทางการตลาดค่ะ ที่จะทำให้คุณนั้นนะคะ ได้มีกิจการการค้าที่เจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ บอกว่าวันอังคารช่วงเย็นเนี่ยยังติดภารกิจนะคะ ยังไม่ปิดร้านเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรายังมีอีกหลากหลายช่วงเวลานะคะ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมดังนี้ค่ะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ facebook.com/ร้อยเรื่องร้านค่ะ พูดถึงกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ บางคนนะคะอาจจะลืมเรื่องกลยุทธ์ทางการตลาดที่ง่ายแสนง่ายไปนะคะ นั่นก็คือการแบ่งตามรุ่นนะคะ หรือว่ากลุ่มช่วงอายุนั่นเองค่ะ ถ้าผู้ประกอบการกิจการท่านไหนนะคะ มีสินค้าออกมาค่ะ แต่ว่าไปขายให้กับกลุ่มผู้บริโภคที่ไม่ตรงกลุ่มนะคะ นั่นก็คือผิดกลุ่มเป้าหมาย อาจจะเป็นเหมือนการที่คุณนั้นนะคะ เวลาคันแล้วก็เกาไม่ถูกที่คันนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราต้องมาดูกันก่อนเลยค่ะว่าสินค้าของเรานั้นนะคะ เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหน ซึ่งก็แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มได้ดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกเลยนะคะก็คือกลุ่ม Baby Boomer ค่ะ อายุตอนนี้นะคะก็น่าจะประมาณ 48 ขึ้นไปค่ะ กลุ่มที่ 2 นะคะ กลุ่ม Gen X ค่ะ อยู่ระหว่าง 34-48 ปีค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่ม Gen Y ค่ะ ซึ่งก็มีอายุอยู่ระหว่าง 20-33 ปีค่ะซึ่งแต่ละกลุ่มช่วงอายุนะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าจะต้องมีความต้องการนะคะ หรือว่าความสนใจในสินค้าที่หลากหลาย เช่นกันค่ะ เรามาเริ่มดูกันที่กลุ่มแรกเลยนะคะ กับกลุ่ม Baby Boomer ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ อายุมากแล้วค่ะ แล้วก็ทำงานเป็นผู้บริหารระดับสูง หรือว่าเกษียณอายุแล้วนะคะ กลุ่มคนกลุ่มนี้ค่ะจะมีความจงรักภักดีต่อแบรนด์สินค้าสูงนะคะ ซึ่งก็จะมองหาสินค้าเพื่อสุขภาพ การรักษาพยาบาล พฤติกรรมการเลือกซื้อสินค้าของคนกลุ่มนี้นะคะก็คือว่าจะตัดสินใจซื้อสินค้านะคะได้ง่ายเพราะว่ามีกำลังซื้อสูง มักจะซื้อสินค้าที่คิดถึงบุคคลใกล้ชิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง ลูกนะคะ แล้วก็วิธีการซื้อนั้นนะคะก็คือว่าจะพิจารณาจากคุณภาพสินค้า และความคุ้มค่าเป็นสำคัญค่ะ แต่เขากลุ่มนี้นะคะก็จะใช้ยี่ห้อที่คุ้นชิน ไม่เปลี่ยนยี่ห้อบ่อยๆ ค่ะ กลุ่มถัดมานะคะมาต่อกันที่กลุ่ม Gen X ค่ะ คือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงปีพศ 2508 ถึง 2522 นะคะ ซึ่งก็มีอายุประมาณ 34 ถึง 48 ปีค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะจะชอบความเป็น casual ค่ะ ใส่ได้หลากหลายโอกาสนะคะ เพราะว่าให้ความสำคัญกับการรักษาสมดุล กลุ่ม Gen X นี้นะคะ เขาจะมีความจงรักภักดีต่อแบรนด์สินค้าสูงค่ะ และก็เป็นกลุ่มที่มีความคิดรอบคอบนะคะ เวลาจะซื้ออะไรค่ะ เขามักจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่ม Gen Y นั่นเองค่ะ คือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงปี 2523 ถึง 2536 นะคะ Gen Y ค่ะจะเป็นกลุ่มคนเริ่มต้นทำงานนะคะ เริ่มต้นชีวิตหลังพ้นรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ ชอบเข้าสังคมนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง เปลี่ยนงานบ่อยค่ะ ซึ่งสามารถเรียกไลฟ์สไตล์ของคนกลุ่มนี้นะคะว่าชีวิตแห่งการเคลื่อนที่ ซึ่งก็หมายถึงการดำเนินชีวิตที่ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับที่เสมอไปนะคะ เช่นการทำงานในออฟฟิศตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น ก็สามารถเปลี่ยนเป็นไปท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือประสานงานหรือว่าสั่งงานแทนได้ค่ะ ซึ่งก็หมายถึงการที่ผู้คนเหล่านี้นะคะ ใช้ชีวิตส่วนตัวบนหน้าจอต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทีวีค่ะ โทรศัพท์มือถือนะคะ แท็บเล็ต อุปกรณ์ติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะ ซึ่งก็หมายรวมถึงว่ากลุ่มผู้ประกอบการเหล่านี้แหละค่ะ ก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้นะคะ ในการทำกิจการมากขึ้นได้ด้วยค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะมักจะชอบร้านค้าปลีกนะคะ ที่เขามี format สไตล์ค่ะ หรือว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ก็มักจะหยิบจับนะคะ หรือว่าซื้อสินค้าได้ตาม layout ที่มีอยู่ในหัวของตนเองอยู่แล้วค่ะ และสำหรับโจทย์ของรายการร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะ ตูนได้ไปเก็บความต้องการมาแล้ว มีอะไรบ้างเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ การออกแบบของรายการร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะ มาจากคุณจิ๊บที่ตลาดสี่แยกดอยเขาควายนะคะ จากจังหวัดเชียงรายค่ะ ต้องการให้ออกแบบร้านหมูกระทะนะคะ ในชื่อที่ว่าร้านหมูกระทะปลายฟ้าค่ะ ความต้องการในการตกแต่งนะคะ ก็คือต้องการตกแต่งให้เข้ากับบรรยากาศทางตอนเหนือ เพื่อให้เข้ากับตลาดดอยเขาควาย ที่ขายสินค้าพวกของพื้นเมืองและก็อาหารเหนือค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าพี่ตุ้มจะออกแบบร้านหมูกระทะปลายฟ้าของคุณจิ๊บนะคะ ให้สวยงามขนาดไหนติดตามในช่วงแต่งร้านค่ะ